สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูกระแตในหน่วยที่ 15 ต้นไม้ที่รัก เรื่องการบำรุงดูแลรักษาต้นไม้ และโทษของการทำลายป่าค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักต้นไม้กันก่อนค่ะ ต้นไม้คือพืชยืนต้นขนาดใหญ่ มีมากมายหลายชนิด มีทั้งแบบยืนต้นและแบบล้มลุก ต้นไม้เป็นส่วนประกอบสำคัญของภูมิประเทศตามธรรมชาติค่ะ เนื่องจากสามารถป้องกันภูมิประเทศจากการกัดเซาะของน้ำ และเป็นส่วนสำคัญของการปรับภูมิทัศน์อีกด้วยนะคะ และวันนี้คุณครูกระแตก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ คำคล้องจองต้นไม้ให้คุณค่ะ เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ ค่ะ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา อีกรอบนะคะเด็กๆ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆปลูกต้นไม้แล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษาต้นไม้ของเราให้เจริญเติบโตเป็นอย่างดีเลยนะคะ ด้วยการ 1. รดน้ำต้นไม้ค่ะ เพื่อให้ต้นไม้ชุ่มชื่นและแข็งแรง โดยจะใช้อุปกรณ์รดน้ำต้นไม้ก็คือ บัวรดน้ำค่ะ เราจะใช้บัวรดน้ำรดต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก สายยาง เราจะใช้สายยางรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นะคะเด็กๆ 2. การพรวนดิน การพรวนดินทำให้ดินร่วนซุย อากาศถ่ายเทได้ดี รากพืชชอนไชดูดซึมอาหารและน้ำได้ดี เราจะใช้อุปกรณ์ก็คือ ส้อมพรวนและช้อนปลูกค่ะ ในการพรวนดินค่ะ 3. การใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นไม้ให้สวยงาม และเจริญเติบโตได้เร็วด้วยค่ะ 4. การกำจัดศัตรูพืช ศัตรูพืชที่เด็กๆต้องระวังก็คือ ตั๊กแตน เพลี้ยขาว หนอน สัตว์พวกนี้จะคอยกัดกินใบหรือต้นไม้ ทำให้ได้รับความเสียหาย หรือต้นไม้อาจตายได้นะคะเด็กๆ ทั้ง 4 ข้อนี้ก็เป็นวิธีการบำรุงดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ คุณครูกระแตหวังว่าเด็กๆสามารถทำได้นะคะ เมื่อเด็กๆช่วยกันปลูกต้นไม้แล้ว ต้นไม้ที่เด็กๆปลูกก็จะกลายเป็นป่าไม้ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีคนอีกจำพวกหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ไม่รักต้นไม้ ไม่รักป่าไม้ คนพวกนี้จะคอยตัดไม้ทำลายป่าค่ะ คนพวกนี้เป็นคนที่มีความโลภและหวังผลประโยชน์ส่วนตน โดยไม่คิดถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับธรรมชาติตามมานั่นเองค่ะ โทษของการตัดไม้ทำลายป่า โทษของการตัดไม้ทำลายป่า สิ่งที่ตามมาและที่เราเห็นบ่อยๆก็คือ น้ำท่วมบ้านเรือนค่ะ ดินถล่ม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาจากการไม่มีป่าไม้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาต้นไม้และป่าไม้นะคะ จะต้องช่วยกันดูแลและรักษาต้นไม้ ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตเป็นป่าไม้ที่สวยงามตลอดไปค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอการสอนในหน่วยนี้แล้ว คุณครูกระแตหวังว่าเด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้นะคะ และก็อย่าลืมกลับไปทบทวนใบงานประจำหน่วยของตนเอง เรียนรู้อยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและก็ขอชื่นชมเด็กๆที่น่ารักทุกคน ที่ตั้งใจเรียนและก็ตั้งใจฟัง วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย